โอเคครับขอกลับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่างมากับเกม ไดโนเสาร์ นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะใช่ไหมนะจ๊ะนะจ๊ะ อ่างมีสูตรมาใหม่นะ เอาไปเลย40 เบ็ดไปเลย40หมดตัวครับ ไป อ้าวรอหมุนก่อนรอหมุนก่อน บนสุดนะไป บนสุดไหลวะไหลเฉยเลยไหลมาอย่างนี้ก็โอเคไป ต่อได้ต่อไปนะไปกันต่อไหมโอเค วายช่อง2โอเค ไหลไหมไหลอีกนะไหลอีกนะวายช่อง3โอ้ย โอ้ย ดอกเดียว1,800อ่ะครับน้องๆ ต่อกันเลยครับต่อกันเลยเจมาอย่างนี้ก็สวยฟุ้งฟิงอีกแล้วเคมาอย่างนี้แสบตาเหลือเกิน มองนานๆตาจะบอดมองใกล้ๆเอ้ยหลอดไฟซีนอนอย่าหยอกหยอกกันไปนะหยอกหยอกกันไปนะมันกันไป เอาไปก่อน 1,000 ไป ยาวได้ยาวไปนะยาวได้ยาวไป อะไรกันครับเนี่ยอีกตัวเดียวเองนะ A เนี่ย10มาแล้ว10มาแล้วอะไรมาต่อไม่มีอะไรมาต่อเราก็ ต่อกันเองครับไป โอ้ย มันมาอย่างนี้ไหลได้ไหลไปนะไป กันต่อ 3,600 แล้วนะโอ้ย เอาไปก่อน814 บาทนะ เพิ่มเบ็ดไปเลยเพิ่มเบ็ดไปเลย200แล้วกันนะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ยาวได้ยาวไปนะดอกนี้ไป โอ้ย มา อีก อะไร อึดอัดใจ เอาไปก่อน 14,000 นะ ไปกันต่อได้ครับ ไป ไม่มีต่อให้นะโอ้โห เจมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรมาต่อโอ้โห10มา10มาอะไรต่ออะไรอีกไหมเปลี่ยนสวยๆตีโอ้ยเคอีกนะ อะไรกันครับเนี่ยเจมาอย่างนี้เปลี่ยนสวยๆโอเคไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ ไหลได้ไหลไปนะ ไปกันต่อครับ10ช่องแรกก็มาแล้ว A ไหม มันเปลี่ยนเป็น Q แทน เอาไปก่อนดอกนี้ 4,100 นะ เอาไป เปลี่ยนสวยๆอีกตัวเดียวเอง เคมาอย่างนี้เปลี่ยนสวยๆได้ไหมโอ้ยอีกแล้วนะ เจมาอีกแล้ว โอ้ย ดอกเดียวหมดนะ ไปอย่างนี้ไหลไหลไหมไม่ไหล ดอกเดียวหมดอะอะไรอะ ไปกันต่อไหมไปกันต่อไหม อย่างนี้สิ คิวไม่มาตัวเดียวอะไรกันครับเนี่ยเอาไปก่อน 5,040 บาท ไป ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อไหลได้ไหลไปนะดอกนี้หูย 7,350 บาทนะ ต่อได้ต่อไปนะไป ไหลได้ไหลไปสิ ไหลได้ไหลไปสิไป ไป สักหน่อยสักหน่อย อย่างนี้สิ ไป สวยๆไป อีกตัวเดียวเองนะ ตัวสีม่วงอีกตัวเดียวเองนะ เอาไปก่อน 4,300 ไป scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้าย แถมมาก็ไม่ได้เนาะ scatter เนี่ย แถมมาก็ไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ เอาไปแค่นั้นก่อน ไปกันต่อสิต่อยาวๆสิต่อยาวๆได้ต่อ เค อะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีก4หมุนเองนะ ไปกันต่อ โอ้โห อะไรกัน ต่อให้หน่อย ไป โอ้ยอ้าว เพิ่มมานะเพิ่มมานะ ไปกันต่อ เอาแล้วไงเอาแล้วไงมาเพิ่มอีกหนึ่งหมุนสปินอีกหนึ่ง ไป ไหลได้ไหลไปนะอุ้ย ไป เอ้าอีก3ฟรีๆอีก3หมุนฟรีๆครับอีก3หมุนนะ อีก3หมุนฟรีๆเลยโอ้โห เอาไปก่อน ไปสิไหลได้ไหลไปก่อนนายหนู ไหลได้ไหลไปก่อนนายหนู ไป ต่อสิ ไปกันต่อ ไปกันต่ออย่างนี้สิ ไปต่ออย่างนี้สิยังพอคุยกันได้นะ เอาไปเลย 41,000 นะดอกนี้โอ้โห มันมาอีกหนึ่งหมุนสปินฟรีๆนะ ไปกันอย่างนี้เปลี่ยนเป็นเจสิเปลี่ยนเป็นเจ เอามาอย่างนี้ก็ฟงฟิงอีก ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ ไป เอาไป 28,000นะดอกนี้โอ้ยอ้าว มาอีกหนึ่งหมุนเว้ย โอ้โห เอาไปเลย บวกไปเรื่อยๆนะ 78,000นะดอกนี้โอ้ย เอาไปเลย400แล้วกันเนาะเอาไปเลย400 400ไป ไป เอากันต่อสิไปกันต่อสิ scatter ตัวสุดท้ายอีกแล้ว scatter ตัวสุดท้ายก็ออกอีกแล้วนะออกมาครบแล้วนะ scatter อ่ะ ออกมาครบอีกแล้วนะ scatter ออกมาครบแล้วนะ อ้าว scatter อีกแล้วไปกันต่อเลย ไปกันต่อนะ ไปกันต่ออ้าวอ้าวอ้าวเพิ่มมาเป็น8หมุนนะ ไป คิวมาอย่างนี้เปลี่ยนสวยๆเจ ประมาณนี้ เฟียวเฟียววงฟิงกระดิ่งแมว ไปกันต่อไปกันต่อไหม เอาไปก่อนนะ ไปไปไปอีก6หมุนเองอีก5หมุนแล้วอีก5หมุนแล้ว อีก4หมุนแล้ว อึดอัดใจ อีก3หมุนแล้วท้อแท้ อีก2หมุนแล้วโอ้โห ปวดหัว อีก1หมุน โอ้โห มาอีกเว้ยมาเพิ่มอีก ไปกันต่อครับไปกันต่อไป มาอีก อันมาอีก1หมุนนะฟรีๆอีก1หมุน ไปกันต่อไปกันต่อไป โอ้โห เอาไป 5,800 นะดอกนี้100,000แล้ว อ่างขอพอก่อนนะครับพักก่อนนะครับ ไว้เจอกัน โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ